วันน ok, ี 56, 38, ้วันที 56, ่6มิถุนายนพุทธศักราช2568เป็นครั้งที่37มสิเจ็นวันที่ข้าพเจ้านายมิถุตเสภาผิดขอละไว้เสียงสวดสารยายพัสสูตรพระปรลิตฐและมนตณงสารถวายเป็นพระพุทธข้าพเจ้าธรรมาพเจ้าสังขบาพาและเจริญาพุทธแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิบของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอัครลัพธ์พิจารณาในบทสวดอย่างต้นต้นได้เถิดบทที่หนึ่งบทกราบพระรัตนตรัย อรหลัั่งสมาสัมภูตัวพระกบฏทางพระกันทางอภิวัตน์เทมิสวาคาโตัวพระกตาธรรมโอธรรมังนอมปะซามิสุปฏิปันโนพระวัตตัวซาเวสังโคสังฆังนอมามิบทที่สองบทบูชาพระไพลีพินาฐอรหลัั่งสมาสัมพุทโธสุจิรังปณินิพุทโธคนในหิตทรมานุธานิปละมีหิตัตถิสติยัวะชีวังอรหังพุทธังธรรมังสังฆังสระนังคาตัวปูเอมิรัตนัตตยังธรรมังเจรามิโสตินาบทที่สามบทสวดสนุเบวดา มัญตาจักรวาลเวสุทธะลกัจฉันตุเทวตาสัตตมังโนีและสัตสุนันตุสักขามอกะลังสักเฮกามิจจรุเปคิริสิคาลาตเพชจันติเกปิมาณิติปิระธีสักขามิตจรุภายนีเขหาวัตถุมหิเกเตภุม่าเจจันตุเทวาสลักทลาวิสเมยะขะคันทปนาคาติทันตาสันติเกยมุนีว่ละเนังสัตว์โมีสุนันตุธรรมะสวนรคารูยมัทันตาธรรมะสวนรคารูยมัทันตาธรรมะสวรรคารูยมัทันตาบทที่สี่บทสวดปุพาภาคัลธรรมการ นามรัสสาภะคะอบตัวะตัสมาสัมรัสสานโมรัสสาภะระกอตัวละตัวสมาสัมรัสสานโมตัสสาภะระวอบตัวละตัสมาสัมรัสสากบทที่หบทสวดตรสระคักขมรักปพุทธังสรณังกฉามิธรรมังสระังกชามิสังกังสระนังกชามิทุติยัมปีพุทธังสรณังกฉามิทุติยัมปีธรรมังสรณังกชามิทุติยมปีสังฆังสรณนังกฉามิตัิยมปีพุทธังสรณังกชามิตติยมปีธรรมังสรณังกชามิตติยมปีสังฆังสรณนังกชามิ บทที่หกบทสวดสัจจคิริยาคถานัตถิเมศรนังอัญญพุทโธเมสศรนังวลังเอเตนะสัจวะเจนะสุติเมหุตุสัปปทานัตถิเมศรนังอัญญธรรมโมเมสศรนังวลังเอเตนะสัจวะเจนะสุติเมหุตุสัปปทานัตถิเมศรนังอัญญสังโฆเมสศรนังวลังเอเตนะสัจวะเจนะสุติเมหุตุสัปปทาบทที่เจ็ดบทสวดติรัตนปนามัคถาพุทธังนเมรัตนภูตะ สลีรจิตตังธรรมังนเมรรตนะภูตะวิสุทธิสาลังสังกังนเมรรตนะภูตะสุสีรทิติเอตังนเมตีรัตนังรัตนัตยะวะหังสมาสมุสลิตวัตถุวิเศษสภูตังอัญโยยายุตะคุณโยขวะสัปพวัตตังอสุมิตยัมหิปิเตถเตเทวะตะเทวะยะทาติทันเทเอกังวินาตะทิตะเลสัมะสัมภเวนะ โลกีกทาจิจะจิเรนจประปะตุตังคัมภีรยานวิสยังอติทุสัตถังวิญยูหิปติตะชะเนหิวิชัตวิชัมเจยะลูปังโลกงมิเกหิจิกระทันจุรรบาลภณิยังเกสันจิสุดท,ทูวิธิตังคุณะก,กายะตายะนามนหีหินามีหิเยวะธนะยาตายะสุวิสสุตังปิสมุปสตังมณนะสิสุทธปะปสาทะธา,านะ พุิการะมะสมุตตมะคุณภูมังทุกขาปม,มุตจนะมุขาสละนังคตานังภูชาละเฮสุพะละมังอภิภูชาเนยยังนิพานะสัจจิกิริยายุปะนิสัยยทั้งสามากิเลสมะละโสทนะสิทธิยาจะสาธุหิอัฏฐกุสเลหุปะเสวนียังปณีหิจาปิสละนังคมะนียะเมวตสมาหิตังติรัตะนัง สารนังสตามหาลัตินทิวังคณะเนสุนมัสสานาปูเชมะยาปิสสัตตังสุปสัสสนะจิตตาตัฏฐานนุปริจาริยาปัะธาละตาจาักุณเยนะตัทธะสุกะเตนะสุขีพระเวโมเตเชนะตัสสะจักสัทปิสวัติโหตุโยเจทะธัมมะวินะยัมหิปมาณภูโตโลกุต ตลาพิสมยโยน,นิยโตสุโปโังตัสโสปนิสยะจยยะอยัมปีหอตูวัตุตะเยปริกิโตสุปัสสะสักกาโลบทที่8นามากาละสิทธิกะถาโยจักขุมาโมหะมะลาปะัโทสามังวะพุโทโธสุขโตวิมุตโตมาลัสสะปะสา,าวินิโมจจยันโตปาเบสิเคมังชนะตังวินเนยังพุธทธังวลังตังสีรสานามามิ โลกัสสนาทาันจะวินาจะการจะตันติเจสาเตชยสิทธิอนตุสัพพันตรายาจากวินาสเมตุธัมโมทโชโยโยวิยะตัสสะสัตตุทัสเสิโลกัสสวิสุทธิมัสคังนิยานิโกธรรมะทรารสัตถาลีสาตาวะโ,ะโ,นโนวะมมหปปะ,ะสันติกะโรสุจิโนธรรมังวัลลังตันตนเจสาเตชยสิทธิอนตุสัพพันตรายาจะวินาสเมตุ สัทธรมะเสนาสุขตาโนโคโยโรกัสสะปะปูปะกิเลสะเชตาสันโตสยังสันตินิยโยชโคจะสว่าขาตธรรมมังวิธิตังกะโรติสังฆวลังตังาศิลสานามามิพุทธานุพุทธังสมะศีลอทิฐิงตันเตย,าตเยสาเตหิสิทธิหัวตุสปันตระยาจวินาสเมตุบทิก้าบทสวดนมโมการัสสะกะคาถานมโมรหัตโตสมาสมุทธัสสะมหิสโน นโมอุตตมะธรรมสะสัตวาคาตัสเสวะเตนิทะนโมมหาสังขัสาปิวิสุธสีละติติโนโนโมโอมาตาราตัสสะรัต,รตรนตยญาตสสาทุกังมโนโอมากาตีตัสสะตัสสะวัตถุตยญสปินโมก,กาลัพปะาเวนะวิคัจจนตุอุปตะวานนโมกาลานุภาเวนะสวัตติอนตุสปัทานโมกาลัสเตเชนะวิธิมหิโหมิเตชาวา บทที่สิบบทสวดมหาสมัยสูตรเอวเมสุตัต่งอีกังสมัยอังพาวาสเกสุวิหารติกปิโลวุตุงสมิงมหาวันในมหาตาบิโคสังเคนัสัตยิงปัจจามิติหิบุโคสตเตหิสะพีเหวะอรหันเตหิทัสหีเโลูกาชาติเทวตายยบุยนาสนิปบยตาวมติปะควันตังทัสศลยะปีโคสังฆันจะอรลโคจะตุนังสุทาวาสกาจิกานางเทวานังเอตตาภูโศียังโคพะวาสเกสุวิหารติกปิโลวุตุงสมิงมหาวันในมหาตาบิโคสังเคนัสัตยิงปัจจามิติหีเตหิ สภีเหวอรัันต์เหตุทาสาเหตุโลกธาตุเหตุเทวะายเบุนาสนิพัิตางมติพะควตงสนาิสักขจายานุนามยามปีเยนระควัตินุปัสสังคเมอยาวะอุปสังเวะพะควโตสันติเกวติาราลภัสยมติอรนขูตาเทวะตาสยทัปนละวาปุริโสสมิจิตตังวาภหังเลยยะภาษาต่างวะภหังสมิเยอวะเมวะสุทาวเุทเวสุอัตตะลตาปรตตลั อตาโคตาเทวตาพะวัตังอภิวาเทตวะเอกามังค์อัังสุเอกามันค์ตังทิตาโคเอกาเทวตาพวะกตุปสันติเกอิมังค์คังอัปสิมหาสมโยปวนราสมิเทวะกายาสมาคาตาตัมมหาอิมังธรรมะสมยังทิจตาเยวะปปราชิตตสังคันติอตาโคอัปปราเทวตาพวะตูปสันติเกอิมังคังอัปสิตัตตะลาภิโกรตสมาตังสุจิตตัง atanu usuka makan su al salati wanita nikah hita wa ikhli yani lakan tipe titati adaku al salati wa ta fakwatu saliki imang katang apa si kita wa silang kita wa pelihang ita silang Oh han cama mi sa te chan ti su tha vi ma la cha ku ma ta su ta ta su su na ka ti ala ko apa la te wa ta bo ke ti phut thang sa อดัคโคภัควาภิกขุอมันเตซีเยปุยนาภิกขเวท้าสัสสุโลกธาตุสุเทวตาสานิปริตาหันติตถาคตังทัสนายกพิขุสังฆาจแจยันพิขุสังฆารแจเยปิเตภิกขเวอ้าเฮสุงอติตามัทนาอันโตุสมาสัมพุทธาติสัมปิภควันตังอิตาปลมาเยวะเทวตาสานิปริตาเฮสงสยยาาปิเมยังเอิตาหิเยปิเตภิกขเวทิสติอนาคตมาตนาอันโตุสมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตังอิตาปลมาเยวะเทวตาสานิปริตาเิสติเสยยาธาปิเมยัง ยตาระหีอาจิเกสามิภิกขเวเทวะกายานังนามานิ่ิตยิสามิภิกขเวเทวะกายานังนามานิเทศิสามิภิกขเวเทวะกายานังนามานิตังสุนาราสาสุกลามนันสิกโลธาภาสิสามิติเอวัมันเจติโพเตปิคุภวโตวจัสสุสงปะควาเอตถโวุตา si ko menurut sa pamilya sa akong mata sa kita di kita kini ka balang ngi ta sa mangi ta putu ti na wasan ni na lo mahang sa ti sampuno o ta ta mana sa sa ka bi pasan na mana la wala ti jowa sa te to awan ni ka pito ta wi ta to mata gi sa ta sa ke sa ni ka te te ba ka kan ta te bi na ka pito ye te ka ta wa bolong sa wa sa nang te sampo to bolong ya nang lo sana sa sa nang ape ki na sa ta mata kong sa sa ta sa ta ni sa tang i ki sa nang มนุษย์น่าสมรสมศงอภิเกนัตมาถ้าคนที่ทาสภาพุท่ามุต่จะสังอภิญญาพราะคิดว่านมาตัมันจะยิ่งสัตว์สัตว์โลกเนัเวกายาิกตาเทวีนาภิกยวหังกิตยิสมิหน่อนุภูสตสหัสวาสยขาูมารกบิวัสวาอิทิมติจตมตนตุยัตตินุโมธรรมนาภิกขมุิกุตาสหมันนนอมตรร สัตาคีราติสาัาขาวานะตวันนีโนอิทิมตจุติมตววันนตยศสัจนธัมนาภิกมุนสมิติมันังอิทจเตสสัาาสารันตวันนีโนอิทิมตจุติมตววันนตยสัจนธัมนาภิกขมุนัสมิติมันังเวสามิตาปะสตาขาวานะวันนีโนอิทิมตจุติมตววันนตยสัจนธัมนาภิกมุนสมิติมันังภูมิโลลจกังอิโกเวกุลิเว ยกระนาปัจีุปสติคุมพิโรยเโสปคาสมาติมนังคุลิมัญจาที่สังราชตัตลโทภาาสติคันทะปันังอธิปติมหาราชยสสเโตปิจตสภาวิมามหพลาอิทิมโตชุติมโตนามโตยสัจโนมรมณาภิกขมุขคุณังสมาติมนัง ตัเขตจัติสังราชวิรูฬังโวตประสาิคุมวาตานังอธิปติมหาราชยศิษยสุตธปิตาสาวาโมอินธมามหปราอิทิมตุสุติมตนมมตยรีนโธรรมนาภิขมุงภิกนัสมติมันังปัจบิมจัติสังราชวิรูปโภปสนิมาตานังอธิปติมหาราชยศิษย์สุตปิตัสาวาโมอินธนามามหาปลาอิทิมตุิติมตัน้มโตยนุมธรรมนาภิขมุงิกนัสมิติมันัง ขุทลังชาติสังราชกุเวรุตั萨จิยขันธังอธิปติมหาราชาสัติโสุตวิจสภาวนนามามงลาอิิตจติมตนโตสติโนมมนาิกามุงิกังสมติมานังูมัทิสังทตตะโทนรวิรุลหาโกปชิเมนะวิรภโคกุเวรุุาลังทิสังจะตโรติมหาราชสมตาจตุโลี่สาตนะรมานาอัตังสุปเนกปิจวัเวเตสังมายานตัสสาโควันตานิกาสัพามายะกุเวนตเวนทุวิภูจะวิภุโตสหัสสันโนกม จักนวนโทนี่มันโทษจับานาโทษจัปุปปังโยตัเทวสุโทจัมาสนิจจะเสโนจะกัตนโพนารลชาจโนสโพอาคูมันจัสิโคเจวติมพลูสีวะจักรไอยเตจันเยจราชาโนจันตะัพาลาหะลาชุพิโมทมาาพิกมุงพิโกนังสมิติมนังอาาคนาสานาคาเวสาสหการจะกราสตาอาคูปยาคาสหยาติพิยามมนาทาลาชาจักอาคูนาคายาสัสโนอิะวณมหานาคูสคาสมิติมนัง เยนะคะราเจสาสหาฮัลันติทิปาริชาปกิวิสุทธิตะคูเวหายจสัเทวนะปัญชะปัตตาปิตาลาสปนาอิติตาเดชานามังอภัยันตธานาคาลาชานะมติสุปันนโตเขมมะกาสิโพโตสนาหะหิวะจัหิอุปหันยันตานาคาสุปันนาสระนามักังสุพุทธังชิตาวรเชนหาเตนะอสุสมุ สมุทังอสุลาเศรษฐาพัตลวกาสวัรค์เตเตอิติมตโยยัสสิโนภลากัญชามหาภิสมะอสุลาธนกวิหาสาวิวัจจีติสุจิติจะปหารโทนมุติสหสัตันจาริภูตันนางสปีเวโรจนามกาสนัยเตวาพะลิงเสลังสังห์โหตมุกวะขมงสมาจุธานีพัตติวิพุนาสมุจิโมนาอภูริเทวาปตะวีจะเตโชวาโยตถาขมงวลุนาวลุนาเทวาสมุโจะยัสสาสหะเมตตากรุณาใิกาอภูเทวาจะสิโน สเาขยาสนนรวิโนอิทิมตุติมนโตัยสติโนธมนาิกมุิังมิมังเวทูจเทวาสังิจัสมาจตุเวยมาจันทศนิสาเทวาจันทมาคูปุรกิตาวิยูนิสาเทวาสุยมาคูปุรกิตานักขันิปุรกิตวาอคุมัลวาาหะวาสนังวาสวเสโคสะุปคาบุลิจตทะเสถ้าาเปนันมโนอิทิมตุติมตนะตัยะติโนมธมนาิกมุังสมิติมนังอาูส มคิสิคาลิวอลิตะกาจโลชาจะอุมาพุพานิาสินวนาสหัามะจุตาจะอเนะสเลยุระออวาสวนิินทัศเตรัตถาายาสเพนังสวรนิโนอิทิมตติมตมะนโตยัสิมรมนาภิกมงภิกขุสมติงวนังสมานามหัสมานามนุสังอนุสุตมสิาวสุติกาภูอมโนวัตุิกา อตาคุฮลลโยเทวาเยจโลหิตวาสินุปละกามาปละกาอูเทวาเอสสินุทัตสทธากายาสเปนตมวณินอิติมตุติมตนวณตยสินมธรรมนาภิกามุภิกุลังสมิติมุลังสุขะลมะะลุนอูเวนาสาวสหอสัตตายะมุขะอูเทวาวิจนะสถามตานักจาวิสกาะยัสสินุนัยังอาคาุโนโยติสาอภิสตทัตีสทากายาสเนตวนอิติมตุติมตนวตสินมธรรมนาภิกามุ

นางยานวัติตาติตังสุปามปละมาโตจัปปุตาอิทิมโตสหนังคมโลติโจสภาสมิติมุนังสหตาโลกังมคาัสิติอุปปัโนสิติมโตทีสมกยูสันิโสตัิสาอภูปกวัสัติโนเตสัญจามาโตหาคงลโตบริวาริโตเเอภิกันเตนเดเเวสาเกมลานาอภิกมิปัสสะนาหาสาันทียังเอตากันหาสาบันทาเราเนาปันาูสมนตาบริวาริธมาว โมจิทธะโคจินังอิทิตธามหาเิโนกันหาไันางอภิสยิปุญนีลาตละมาหันจักรศังขตะวันอภิระวังยะธาปุบรสปูมิโกทัตตาโตสวิจุภูตัทธาโสปูจทาวัตติสังกุทโธชายังวัชิเตตันเจศพังอภิญญะโชสตวานาจุปุมาตโตมันติยิสัตถาสาวกเเสุเนลาเตลักษณะอภิกันตาเตวิทาราภิภูโมเตจจะตะมังคุลุง ลุงสุตวะวปุระสัตสัสลังวิตาลกิงหิปะกมุงเนสังโรมปิจายุสะเพวิชิตเตสังฆามาภยะติตายสัตสิโนโมทันติตรหะโปเตหิสวกอาเตชะเนสุรติวัที่สิบเอ็ดวันสวดมังคลาสุตตังอเสวนาจะภาลังปติตานังจะจเสวนาปูชาจะปูชนียานังไอตามัคระมุลังปฏิรูปเทสวาโสจะภุเภกะภุเภจะกตะคุณจะตาอัตตสัมมาปณิธิจะ เอตามคลัมุตตังภาหูสัจจันต์สิปัญจิวินโยจะสุจิตโตสุภาสิตาจายาวาจาเอตามคลัมุตตังมาตาปิตุอุปทานังอุปปุตตะธาลสะสังฆโมอนาภูลาจะกรมันตาเอตามคลัมุตตังธนัญจะธรรมัจริยาจะยาตาคานัญจะสังฆโมอนาวัชชะนิกรรมานิ เอตามคละมุตตะมังอัลตีวิรตีปปามัชฌาปานาจะสัญญโมอัปะมาโทจะคามสุเอตามคละมุตตะมังคะโลโจริวาโตจะสันตุดิจะกรตัญญุตากาเลนะธัมมะสเวนังเอตามคละมุตตะมังขันตีจะโซวะจัตสตาสมะนานันจะทัสนังกาเลนะธัมมะ ธรรมะสากัญจะเอตัมคละมุตตังสปูจะพาะมาเกลยเยนจะอริยะสัจจนะทัสนังนิพพานะสัจจิกิริยาจะเอตัมคละมุตตังพุทธ,ธัสสะโลกะรธรรมีหิอิตังยัสะนะกสัมปติอสุขังวิรัชังเขมังเอตัมคละมุตตังเอตาทิสานิกตวานะสภัทธรรมะปบาลสิตาสัพพัโทโสติงกัจันติตาเตสังมังคละมุตตมันติบทที่สิบสองบทสวดรัตนะประดิษฐ์ ยังกิจวิธังอิทังวามุลังวาสกิสวายังละตั้งมณีตังนั้นอ่าสมังอาิตระคตินะอิทังปิภทเธอตังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสวัสดีหุนตุค่ยังวิละคังกามตังปณิตังเจสังาสกัจมณีสัมหิโตนะเตนะธรรมนะสมาธิกินจิอิทังปิธรรมีระตั้งมณีตังเอเตนะสัจเจนะสวัสดีหุนตุยาบุระเสรษฐโภิวันญาติสุจิงสมาธิมันมันนันติกัรยามาหูสมาธินาเตนะสมโนวิสติอิทังปิธรรมีระตั जय पोखला अर्थात सत्ता पद का चताली एकानी खानी होती तेरे किन या सुबह का सा का इते सोचिना महापलानी महापला नि इतम की संखे रचना बनी तंग ये तेना सचेना सुबटी होतो जय सुपा जो तामना साठनिया निकामी नो को तपखा हि ते प्रतिपका अमतांग गना รัชสมุธานิปุตติงปุจมานาอิทัมปีทังเครัตนังปณิสังอิเตนะสัจเจนะสวัสดิหอนโตขีนังปุระนังนาวังรัตถิสัมภวังวิราาัติจิตราจิติเกภพุทธิงเตขีนะวิชาอวิรุณีสันธานิปันติท,าทาิรายะชาปัญปทีโพอ,ทพอิทัมปีตังเครัตนังปณิสังอิเตนะสัจเจนะสวัสดิหอนตุันที่สิบสามบทสวดธรรมบทสังสวรรค์อัตตาฮเวจิตังเซโยยาจายังอิตลาปะชาอัตตะทันตัสสะโพสสะจังสัญญาตจารินโน เนวะเทโวจะคันทัพโณมะมาโลสหภุมุนาชิตังอปะชิตังกเยลาตถาลูปัสสะชันตุโนบททีสส่สิบสี่ปุสวดเกปุตรละสูตรปาสิตะมิทังเตนะภาควาตานาชาณตาปัสตาอะระหตาสมาสัมพุทเทนะเอธะตุมเฮมาอนุสเวนะมาปลามะปลามยะมาอิติกิลายะมาปิทะกะสัมปทานีนะ มาตักขะเหตุมานายะคะนะมาอากาละบลิวิตเกนะมาทิธินิชานะคันติยามาพระ,พะลุปะตายะตายะมาสมาโนโนคโลยทาตุเมเหอตตะนาวเะสะนยะาอิเมธมะกุศลา,าอิเมธมะสวัชยาอิเมธมะวิญโูขะละหิตาอิเมธมะสมัตตาสมาติน,นาอหิตายะทุขายะสังวัตันติอตาตุเมเหะปะชะเฮยะทา ยะธาตเมอตนาวชาเนยยะธาอิเมธรรมะปุสลาอิเมธมาอนาวัชชาอิเมธมะวัญยุปัสสาอิเมธมาสม,มุทธาตาสมาตินาหิตายสุขยายสังวัตติอัฏตุเมหิอุปสัมปชะวิหะเลยยะอาทาติบทที่สิบห้าบทสวดอุปนิยสูตรอุปนิยติชีวิตธรรมปะมะอายุงสรูปนิตสะณสันติรานามเตตังพยังปะณี เปขามาโนปุญญานิกยิราธาสุขาวะหานิอุปนิยติชีวิตามัปปามยังเารูปนีตสะตตะนะสันติกานาเอตังพยังมะลาเนเปขามาโนโสกามิสังปะชะหฮสันติเปโภโยทักายนะนัสังยมวาจายะอุทะเจตาสาัสสะตังตสะเปตสะสุขายะโหติยังชีวมนโนปะกะโรติปุญญัง ธโมหเวรคันติธมัจลิงธโมสุจินโนสุขมาวหาติเอสานิสังโซธเมสุจินเนนทุกะจินยันติธมัตจลีสเพสังขาราอนิจาติยะาปัญญายะปัสสติอัฏฐานิวินติทุขีเอสามาโควิสุติยาสเพสังขาราทุขาติยะาปัญญายะปัสสติอัฏฐานิวินเทติทุขีเอสามาโควิสุติยาสเพธามานอตตาติยะาปัญญายะปัสสติอัฏฐานิวินติทุขีเอสามาโควิสุตติยา วทที่16กอสวดอปนะก,กัจฉาดกอปนะก,กัจถานะเมเกตุติยังอุงูตักกิกาเอตัธัญญายะเมธาวิตังคันเฮยะอปนนก,กังพังพงเวสระนังยันติปะภะตานิวนานิจะอาลามาลุขัเจตยานิมนุษสาพะตะจิตตาตะเนตังโคสระนังเคมังเนตังสละมุตตังเนตังสละมัคคะ สัพพะทุกขาพมุตติโยจะสพุตตัญจะธรรมัญจะสังฆัญจะสระนังคโตจตาริอริยสัจจานิสมะปัญญะปัสสติทุกขังทุกขสมุทปะทางทุกขสัจจะอติกมังอริยันจะอตทังกิจังทุครูสปัสสะมะขามิลังเอตังครสระนังเคมังเอตังสระนังอุตมังเอตังสระนังมขมะสัพพะทุกขาพมุตติบทที่สิบเจ็ดบทสวด นานาปฏิเทรัตนกถาอติกานนะวเขโมยะนปติกัรเคอนาคตาังบุคคลไม่ควรโดนคำนึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่คนนวรเ่ว่งสิ่งเรื่องยังยังไม่มาถึงยงถาตีตะเมหินนั้นสังอภินาจจะอนาคตาังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอนาไปแล้วสิ่งที่และสิ่งที่ไม่ยังไม่มาถึงก็ยังเป็นยังไม่ถึงปัญจุบันนั้นจะโดยธรรมตระถาสภาวิปัสสติอสังหิลังอสังกุปังสังวิทามะนุพะรูหะเยเขาบุคคลได้เห็นแจ้งาาาธรรมจุบันไม่ควรแก่ไม่ควรแก่ในธรรมนั้นนคเจริญ ทำนั่งเรื่องให้พวกลูกปกครองเถิดอธิวัติจามัตะปังโคตรยันาว่าร่างสเวคนทำความเพียรเสียนอนวันนี้แลใครเราจะรู้ความใจในวันพรุ่งนางฮิโนสังฆาลามตีนะตสังมหาเสนีนะมัจจุนาเพราะว่าความเปลียนกับบุตรลับมีเสยนั้นเงียไม่มีการร้องไห้เอวังวิหารีมาตาปิงอภูรัตนะมะทันทิตังตังเวปเทกราตโตติสันโตกจิตกาเตมุนิจิะมุนีผู้สงบทั้งียบบุคคลผู้มีภพุทธิอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกีิดขันในงางวันแไรฟังคืนนั่นเลยว่าผู้มีลาีนรแแล้่ บทที่สิบแปดบทสวดอภินจะมาหักบทบทสวดพินะนะอาจจะปัจจวิคณาปทาชาลธรรมโมหีชลังนัติโตเรามีความแก่เไปนอนเราจะลงโอนความแก่ไปไม่ได้พระยาทีทำโมหิพระดิยาทีนัติโตเรามีความเจ็บไข้ไปนอนเราจะลงโอนความเจ็บไข้ไปไม่ได้เมื่อนัดิทำมหีเมื่อนัดิโตเรามีความตายเปนอนเราจะลงโอนความตายไปไม่ได้สัพภีมีปีหิ มนาปีหินนาพวินาพวเราจะละวิ่งความเป็นหนต่างคืว่าเราจะต้องรัดผ้าจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งครัวกรรมสพรมีกรรมทายาทกรมโยนีกรรมันธุกรรมมิสรโนามีกรรมของตนกรรมผูบนกรรมเกินกรรมผู้ดการกรรที่เพื่ออาศัยย่งกรรมังกติสามีการนังวาปะกอวาตสลาโยโพทายาทโวิสามีเราทำการใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าเราต้องไับรับของกรรมกรมนั้นสืบไปในบางอามินิยมี บทที่สิบเก้าบทสวดเทวตาอุโยชาคกาทุขปัตตานนิตุขามพจยาปัตตาเนิมพยาสุขปัตตาเนิสุขามนตุสเปเป็นปิปานิโนเอตาวัตาจมิสัมตังปุญญสัปตังสเปเทวานุโมนตุสพะสัมปติธิยาฐานังทานตุสัตถายาสีลังลักขันตุสัทาภาวนาพิรตาวันตุคันตุเทวตาคาตาสเปพุทธาพระปัตตาปเจกนันใจยังพลังอัตตนันติชนะลันมิสัโซบทที่ยีบทสวดเทวตาปฏิทานคาา อันธรรมาดาปฏิทาราโยภนา,าเวเสียาเทวตัศน์ที่บีฮารวาสินีทุกเกขา,าลีโพธิกาลีตัยตัยตาธรรมะตาเนนะทวันตุกุชิตาสุติกลุ่นเตนะท่าิหาระมันทะเลเทลาจามาทานนบกาตามิโกุซาลามิกาจนานะปฏิอุปัสการามาจเเทสานิขามาจเอิสระสป,ปานะภูตาสุกิตาภวันตุเต ลชาเยปจอัตตาสัมภะสังเสตชาตาอัธบุพปาติกานิยนิกธรามวลังุตกจเตสเปทุกขสัจสลตุสังขยังสตุปิลัมสัตตมโหธรมาธาลาเปุคลาอังโคมตุสมโคะอัธายะจจหิตายจะอภิรักขัตุสัตตมโมสปปิตมการิโนกทิงสาปตาลปุในยามะทามอริยปวีิเตบทที่21สิบเอ็ดสวดสภปฏิทานคาหันธรรมยังปฏิทานาคาโยภนเวเส คุณยสิธานิกัตสะยานัณจานิกตานิเมเตสันจะอาคิโนหุนตุสัตตานันตาปมาณากาเยปิยาคุณวันตาจะอมัยหัหงมาตาปิตาทโยทิธาเมจาปะยะทิธาวาอันเยมัชัตตเวรินสัตตาทิตันติโลกัสมิเตปุมาจตุโยนิกาปเจกัตตุโอกาลาสังสลันตาพาวาะภเวยาตังเยปฏิทานม,มิอนุโมทันตุ เทสยังเยติมังสามนภปชานติเทวาเทสรังนิเวทะยูมายาทินานะปุญญานังอนุโมทานาเหตุนาสเพสาตาสทา,าหนตุเวลาสุขชีวิโนเขมปะ,ปะปังจะปปุตุเตซสาติสิชัดตังสุภาขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญคนที่บุญที่ข้าพเจ้าได้ทําในวันนี้แลยแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทําแล้ว คือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณมีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือไม่ไม่ได้เห็นแล่สัตว์ทั้งหลายลอื่นที่เป็นกลางแล่มีเวกรกันตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในภูมิสีมีการห้าละกันหนึ่งเละกันสี่ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่สัตว์เราใดทราบกันให้ส่วนบุญข้าพเจ้าแล้วขอสัตว์เหล่านั้นจงรู้รณนาถันเองเดือดขอสัตว์เลาใดยัอมไม่ทราบกันให้ส่วนบุญข้าพเจ้านี้ขอเที่ต้องไรจงึงแจ้งแกสัตว์เหล่านั้น ขอเหตุเกินบรูรณาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้วสัตว์ทั้งปวงยังอย่ามีเวทอยู่เป็นสุขเสมเอเธอและตงถึงทางและเสียนเถิดขอความหวังดีของอันดีของสละน,นั้นจงสำเร็จเธอเพื่อนะบ้านแห่งสกัดที่ฐานบ้านของความเพินาศในส่วนการบูชาพระเจ้าด้วยสันสิใจบทสวดมนต์พระสุภวิธีและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีข้าพเจ้าและครอบครัวของข้าพเจ้ามีมาแล้วและภรรยาขอยพนกับทุกคนทั้งปวง ขอให้เจริญนั้งทางลูกเลี้ยงการทำขอโดยที่เทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดใสยามุนและธรรมานุนี้มอบหนูอนุบรทนาแล้วโปรดอนุโมทนาเกี่ยวกับเจ้าแล้วก็คงพราเจ้ามีมานาและบาลายาและวัตถุมงคลพระกิ่งเปเลยพิณานโดยมูลที่พระสมเด็จพระรยาพระสองบริวารนิวิมิธานตลอดเป็นวัตถุมงคลทั้งปวงทั้งหลายที่สามสิ่งทั้งเงินทั้งที่ทานมาและที่จะสร้างในอนาคตจงขอจงเตรียมเรื่องความอย่างพระพิตรและคำคุในพระคาถาต่างๆขอจงสมเร็จสัมฤทธิ์ทุกงคันเถอ